บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไป ได้กล่าวมาในวันก่อนถึงการพิจารณาตรวจสอบ ผลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาและปฏิบัติธรรมะในทางพระพุทธศาสนา ในลักษณะที่ให้มีการตรวจสอบโดยตนของตนเอง ตามหลักพระธรรมคุณที่ว่า ผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เอง ธรรมะทั้งมวลที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงไว้นั้น สามารถสรุปรวมลงที่อริยสัจทั้งสี่ประการ ดังได้กล่าวมาแล้วโดยลำดับ เฉพาะในวันนี้ ข้อที่ควรกำหนดตรวจสอบ พินิจพิจารณาก็คือเรื่องของสมุทัยสัจ ที่ทรงใช้คำว่าความรู้เห็นในสมุทัยสัจ ในขั้นตอนของความรู้เห็นสมุทัยสัจคือเหตุเกิดแห่งความทุกข์นั้น ทรงแสดงไว้โดยอเนกปริยายแล้วก็หลายระดับด้วยกัน แต่ในที่นี้จะกล่าวเพียงสามระดับ ระดับแรกก็คือรู้ ถึงสภาวะของ กิเลสทั้งหลาย ว่าจะมีชื่อว่าตัณหาชื่อว่าโลภโกรธหลงหรือชื่อว่าอย่างอื่นก็ตาม ว่าผลจากการศึกษาก็ดีการปฏิบัติก็ดี ผู้ปฏิบัติสามารถมองเห็นสภาวะของกิเลสเหล่านี้ได้หรือไม่ การมองเห็นนั้น อาจจะมองมาจากข้างนอกก่อนก็ได้ หรืออาจจะเห็นขึ้นไปจากข้างในก็ได้ อาจจะมองจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมคือเป็นคนเป็นสัตว์ก็ได้ หรือมองที่เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมล้วนๆที่เรียกว่าสภาวะของธรรมะเหล่านั้นก็ได้ แต่การมองนั้นบางครั้ง ต้องเป็นการมองในลักษณะที่สืบสาวให้ลึกลงไป ถึงสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งความทุกข์ แต่มองในตอนแรกมันก็เห็นภาพของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในลักษณะต่างๆ ก็พยายามสืบสาวเจาะลึกลงไป ถึงสาเหตุที่แท้จริง ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาจากอะไร การศึกษาเรียนรู้ในลักษณะนี้ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางสติปัญญาของบุคคลเหล่านั้น อย่างในกรณีตัวอย่างของมหาทุกขขันธสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงทุกขนาดใหญ่ในโลก เริ่มไปจากย่อยๆจนถึงกลายเป็นสงคราม โลก คือคนหลายเผ่าพันธุ์มารบราฆ่าฟันกัน มีสูญหายล้มตายกันเป็นอย่างมาก แล้วทรงสอนให้สืบสาวจากทุกข์นั่นเอง เข้าไปหาสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องนั้นๆ ก็จะพบว่าผลคือความพิบัติเดือดร้อนการพลัดพรากความสูญเสียทั้งหมด แท้จริงแล้วเกิดขึ้นมาจากจิต ซึ่งประกอบด้วยกิเลสของบุคคลที่สร้างเหตุเหล่านั้นขึ้นมานั่นเอง เพราะการศึกษาสมุทัยสัจในแนวนี้ บุคคลอาจจะมองจากเรื่อง ต่างๆเช่นเรื่องวรรณคดี เช่นรามเกียรติ์ แต่จะพบว่าต้นเหตุของรามเกียรติ์นั้น มาจากริษยาและราคะเป็นเรื่องใหญ่ การที่พระรามต้องออกไป จากเมืองก็เพราะริษยาของความริษยาภายในใจของนางกายเกสี การที่ต้องเกิดเป็นสงครามยืดเยื้อยาวนานล้มตายกันเป็นอันมากก็เพราะเรื่องของราคะ ที่มีอยู่ภายในจิตใจของทศกัณฐ์ เมื่อฝ่ายหนึ่งเกิดอาการอย่างหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็เกิดเป็นปฏิฆะคือไม่พอใจ แต่ในที่สุด ก็มีการต่อสู้ ฆ่าฟันล้มตายกันเป็นอันมาก ต้นเหตุจริงๆมันก็มาจากจุดเล็กๆคือเรื่องกิเลสที่เกิดขึ้นภายในใจ นี่เป็นการมองโทษ แต่ว่ามองไปจากทุกขสัจ แล้วก็สืบสาวเข้าไปถึงต้นตอของ เหตุเกิดความทุกข์เหล่านั้น บุคคลก็จะพบเห็นว่าความทุกข์ทั้งมวลที่เกิดขึ้นในโลก แล้วเกิดขึ้นในจุดใดก็ตาม สืบสาวไปถึงก้นบึ้งของสาเหตุที่แท้จริง ก็จะพบว่าอยู่ที่จิตซึ่งถูกปรุงแต่งด้วยกิเลส เป็นเหตุให้บุคคลกระทำออกมาทางกายทางวาจา แล้วก็ดึงพรรคพวกเพื่อนฝูงเข้ามาร่วมในกิจกรรมเหล่านั้น เป็นลักษณะของจิตที่ตั้งไว้ผิด เพราะจิตถูกปรุงด้วยสิ่งที่เป็นกิเลส นี่ก็เป็นลักษณะของ กิเลสที่เป็นรูปธรรมคือออกมาเป็นรูปธรรมแล้ว แต่บางครั้งก็อาจจะดูกิริยาอาการต่างๆที่ขาดความสงบขาดความสำรวมระวัง ขาดความสำนึกถึงกาลเทศะบริษัทบุคคล ที่แสดงออกมาเป็นต้น มองย้อนกลับไปที่ใจ ถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บุคคลก็จะได้คำตอบว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะจิตไม่มั่นคง ไม่สามารถควบคุมจิตไว้ได้ เมื่อจิตก็ดิ้น ก็บังคับให้อาการทางกายทางวาจาดิ้น ถ้าดิ้นไม่รุนแรง ก็ยังไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้ารุนแรงก็ออกมาในรูปของการผิดศีลด้วยประการต่างๆ บางครั้งก็อาจจะมองเห็นใน จิตใจของตัวเอง โดยเฉพาะว่าลักษณะของกิเลสประเภทต่างๆ พระเจ้าทรงแสดงโดยสรุป ว่าราคะนั้น ราคะหรือโลภะเป็นกิเลสประเภทที่ มีโทษน้อย แต่ว่าคลายไปจากใจได้ช้า เพราะความรักความกำหนัดความยินดีความเพลิดเพลินความอาลัยความเยื่อใยต่างๆ เป็นลักษณะบันเทิงใจ ก่อให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริงไปด้วยประการต่างๆ ถึงแม้จะรุนแรง แต่ก็รุนแรงในลักษณะที่หมกมุ่นวุ่นวาย แต่การจะหายออกไปจากจิตใจนั้นหายไปได้ช้า เพราะมีลักษณะเป็นสายใยเป็นยางเหนียว คอยกระตุกจิตให้กลับอยู่ตลอด ถึงอาจจะดูในช่วงหยาบๆเสียก่อนก็ได้ ในส่วนหยาบๆให้ลองสังเกตว่า ถ้ากิเลสประเภทโลภะหรือราคะ เกิดขึ้นกลุ่มรุมใจ จะทำให้เหลียวหน้าเหลียวหลัง จะทำให้เป็นห่วงใยวิตกกังวล อาจจะมาอยู่ในที่ใดที่หนึ่งแต่ก็ห่วงใยถึงการงาน ห่วงใยถึงทรัพย์สมบัติห่วงใยถึงลูกถึงบุตรถึงภรรยาสามี นี้แสดงให้เห็นถึงว่ามีลักษณะเป็นสายใหญ่ บางครั้งพระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่า เป็นยางเหนียว บางครั้งทรงใช้คำว่าเปลือกตม ลักษณะของเปลือกตมก็ดียางเหนียวก็ดีคือมันติด ติดแล้วถ้าปล่อยเอาไว้มันจะจับแน่นเดี๋ยวจะมีการแข็งตัว เอาก็จริงเราเอาออกได้ยาก กิเลสประเภทนี้ก็มีลักษณะอย่างนั้น แม้ในขั้นตอนของการปฏิบัติ กรรมฐานเอง ตัวการใหญ่ของสมาธินั้น ทรงแสดงว่าสมาธิเป็นปฏิปักษ์ต่อกามฉันท์ ซึ่งหมายความว่าสมาธิกับความรู้สึกอาลัยเยื่อใยรักใคร่ยินดีเพลิดเพลินนั้น จะไม่ร่วมกัน เมื่อสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งก็ไม่เกิด ดังนั้นผู้ปฏิบัติจะพบด้วยตัวของตัวเองว่า มีอยู่หลายครั้ง อาจจะบ่อยครั้ง ที่ใจน้อมเข้าหาความสงบ เกือบจะยังสู่ความสงบเกือบจะพักอยู่ได้ แต่ใจจะถูกกระตุกมาด้วยกิเลสประเภทราคะประเภทโลภะ ประเภทความกำหนัดเพลิดเพลินยินดี และบางครั้งอาจจะมองเห็นถึง ลักษณะของภวะตัณหา ที่เป็นยางเหนียวกระตุกจิตกลับมาจากความสงบ เกิดเสียดายจะไม่ได้เกิดกลัวจะบรรลุนิพพานนะ เลยก็ทำใจให้ฟุ้งต่อไป มันมีลักษณะบางครั้งคล้ายๆกับถูกดึงอย่างแรงแต่กระตุกกลับอย่างแรง เพราะในแง่ของโทษ มันก็มีโทษไม่ค่อยรุนแรง เพราะเป็นพวกลักษณะสร้างโลกลักษณะรักษาโลก แต่ว่าจะหายไปจากจิตใจนั้นหายไปได้ช้า คนที่ทำกิเลสประเภทนี้หายไปได้ก็มีตั้งแต่พระอนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้น มันมีลึกลงไปโดยลำดับ ลึกลงขนาดว่าผู้ได้ฌานเสื่อมฌานทีเดียว พระยาบุคคลระดับโสดาสกิทาคายังละไม่ได้ เพราะงั้น ก็ให้ดูถึงสภาวะของความรู้สึกที่เป็นเยื่อใยเป็นอาลัย เป็นเปลือกตมเป็นบ่วง ที่มีอยู่ภายในใจ แต่บางครั้งก็ดูในส่วนลึกเวลาขณะบำเพ็ญกรรมฐานเป็นต้นดังกล่าว นี้ก็เป็นการศึกษาเรียนรู้ถึง สภาวะของกิเลสในชั้นต่างๆ ที่จริงเราดูได้ทุกคนทุกแห่งแล้วก็ทุกชั้น ประการที่สองต้องมองเห็นโทษ อะไรก็ตามถ้าบุคคลไม่มองเห็นเป็นโทษ สำนวนบาลีที่ทรงใช้ ทรงใช้คำว่ามองเห็นโทษโดยความเป็นโทษ ฟังแล้วอาจจะเป็นสำนวนบาลีแต่ก็ข้อความชัดเจนมาก หมายความว่าสิ่งนั้นเป็นโทษโดยสภาพของมัน แต่ถ้าคนยังไม่มองเห็นว่าเป็นโทษ ตราบใด ใจจะเหนื่อยหน่ายจะระอาจะถ่ายถอนจะหลีกหนีจะงดเว้น ยังไม่เกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นความคำว่าเห็นโทษโดยความเป็นโทษในที่นี้ หมายความว่าความเห็นนั้นต้องประจักษ์แก่ใจ จนรู้สึกรังเกียจขยะแขยงระอาเหนื่อยหน่าย ไม่ปรารถนาที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป แต่เพื่อให้เห็นชัดบางครั้งท่านอุปมาเหมือนกับบุคคลที่เจองูถูกงูกัด ได้รับความเจ็บปวดรวดร้าวจากพิษงู แล้วก็ต่อมาก็พยายามหลีกเว้น ไม่ยอมเข้าใกล้งูอีกต่อไป ใจที่มองเห็นโทษของกิเลสจะต้องมองเห็นในลักษณะนั้น จนเกิดความกลัวกิเลส ความต้องการจะหลีกหนีกิเลสเหล่านั้น เกิดขึ้นภายในจิต จะเกิดขึ้นได้มาก เท่าไหร่ก็จะเป็นประโยชน์มากเท่านั้น แต่สรุปว่าในชั้นนี้ต้องมองเห็นภัยเห็นโทษเห็นอันตราย สิ่งอะไรก็ตามที่เรามองเห็นภัยเห็นโทษเห็นอันตรายแต่จำเป็นจะต้องเข้าใกล้จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้อง จะมองเห็นความร้อนของไฟเวลาเข้าใกล้ไฟเวลาต้องปฏิบัติอะไรเกี่ยวกับไฟ จะมีความสำรวมระมัดระวัง กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น แต่รู้ว่างูนั้นมีพิษแต่เราต้องเกี่ยวข้องกับงูก็ต้องมีวิธีจับงู อย่าให้งูฉกเอาตาย นี่ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ มนุษย์เรายังต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย แต่ก็ต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ในชั้นแรกต้องรู้โทษ ในชั้นที่สองนั้นเป็นการ รู้วิธีบรรเทาโทษของเขา คือมองเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็ ยังไงยังไงยังต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ ทำอย่างไรจึงจะ ให้เกิดโทษน้อย ให้มีความเจ็บปวดรวดร้าวน้อย ถ้าจำเป็นจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวจำเป็นจะต้องเกี่ยวข้อง และประการต่อไปก็ทรงสอนให้มองว่า พวกนี้เป็นเรื่องที่จะต้องละ เพราะอยู่ในกลุ่มของปหาตปธรรม เป็นธรรมะที่ศึกษาเรียนรู้โดยสภาพของมันเป็นอย่างไรโดยโทษเป็นอย่างไง มีความแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อน ทั้งส่วนที่เป็นรูปธรรมส่วนที่เป็นนามธรรมและส่วนที่ละเอียดลงไป ประการต่อไปก็คือดูที่ละ ทีนี้คือเป็นการพิสูจน์ทดสอบถึงผลจริงๆ นั่นเหมือนกับอะไรคือธรรมะนั้นเป็นโอสถ ที่บำบัดโรค การที่จะได้รับผลจากธรรมะก็คือโรคต้องลด ถ้าโรคยังไม่ลด ก็แสดงว่า เรายังไม่ได้รับผลจากจากยาชั้นใด การปฏิบัติธรรมะก็มีลักษณะอย่างนั้น คือจะต้องมีการลดละลงไปในชั้นใดชั้นหนึ่ง เช่นความอยากที่รุนแรงจนไม่ดูตาม้าตาเรือ ที่เคยเกิดขึ้นและอาจจะกระทำไปตามนั้นมาแล้ว เวลานี้ได้มีการลดละเปลี่ยนแปลงไปไหม คือตามปกติ ก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไปก็คงจะไม่เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจำศีล แต่อย่าลืมว่ากิเลสประเภทที่ให้ไปอบายนั้นไม่ได้มีเฉพาะชั้นนั้นแต่ก็มีอยู่ทุกชั้น ในชั้นของความอยากเกินส่วน ที่ว่าเกินพอดีเกินความจำเป็นเกินต้องการไป จนล้ำเส้นของศีลธรรมจรรยา ก็มีการตรวจสอบว่า มีความประณีตลงไปบ้างไหม เช่นการแสดงความอยากความละโมบ จนถึงล้ำเส้นศีลธรรมคือผิดศีลออกไป เคยมีไหม ถ้ามีลดลงบ้างไหม ถ้าลดลงลดลงมากหรือน้อย หลงที่ไม่มีเหตุผลบ้าง หยาบที่ไม่มีเหตุผลซะก่อน ถ้าเห็นว่าลดละลงไปได้ก็ดูว่า จะมันเกินพอดีไปมีไหม หรือว่าจนล้ำเส้นของศีลไป ถ้ายังมีอยู่ก็ลดลงไป จนมาอยู่ในจุดที่เป็นถูกควบคุมไว้ด้วยวจีสุจริต นี่ก็แสดงว่าในกรอบของศีลในชั้นของศีล กิเลสประเภทหยาบๆก็ดูที่จิตมีเมตตากรุณาต่อคนอื่นเพิ่มขึ้น ถ้าว่าไม่เพิ่มขึ้นก็แสดงว่ากิเลสไม่ได้ลด การที่กิเลสไม่ลดแสดงว่าปัญญานั้นก็ผิด นี่คือเป็นเครื่องมือที่ตรวจสอบกลับไปกลับมา ตรวจสอบกันในองค์ธรรมสามประการนี้แล้วก็มาดูที่จิต เพราะการดูความรู้สึกนึกคิดภายในจิตในกรณีนี้ก็ดูดูว่าจิตมันสงบขึ้นไหม จิตบริสุทธิ์ขึ้นกว่าเดิมไหม ไม่ได้มองในแง่ว่าบริสุทธิ์หมดจดแต่มองในแง่ว่าบริสุทธิ์ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า เราอาจจะไม่ฆ่าสัตว์ แต่ยังมีความคิดอยากฆ่าอยู่บ้างไหม รู้สึกสะใจรู้สึกมันภายในใจที่ได้เห็นการฆ่าไหม อยากดูข่าวการฆ่าไหมอยากได้ยินข่าวการฆ่าไหม อยากได้ฟังเรื่องราวต่างๆดูภาพต่างๆที่เกี่ยวกับการฆ่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับการฆ่าไหม แต่เราต้องดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการฆ่าฆ่าควันฟันแทงแทงไหม ถ้าใจยังมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่แสดงว่าใจยังอยาก ไม่ฆ่าเองแต่ว่าชื่นชมยินดีกับการฆ่าของคนอื่น แสดงให้เห็นว่าภายในใจนั้นยังมี โลภะยังมีวิหิงสา แต่จะแรงแล้วพร้อมที่จะไวไฟคือรับเชื้อมาจากข้างนอก แล้วกระโจนลงสู่ความขัดแย้งการประประหารกันได้ง่าย ในด้านจิตใจที่เกี่ยวกับความโลภเราอาจจะงดเว้นในด้านอทินนาทาน แต่ว่าสิ่งที่ได้มาในทางที่ชอบธรรม อาจจะเกิดขึ้นจากการแจกการชำร่วย มีการรับเกินส่วนไหม มีความอยากได้เกินส่วนไหม ถ้าหากว่ายังมีลักษณะที่เราเรียกว่าอภิชฌาคือเพ่งเล็งโลภอยากได้อยู่ ก็หมายความว่าก็ใกล้เส้นขนานของการผิดอทินนาทานอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง ยังมีลักษณะเสี่ยงอยู่ แต่ถ้ามองในแง่ลดละมันก็ลดละลงไปมาก แต่มองในแง่ของความมั่นใจก็ไม่ควรแก่การมั่นใจ เพราะยังไวไฟยังใกล้ต่ออันตราย เป็นเรื่องที่จะต้องเพียรพยายามต่อไป มามองในแง่ของด้านกาเมสุมิจฉาจารซึ่งไม่ผิดศีลแล้ว ในชั้นศีล แต่มีความรู้สึกชื่นชมยินดี ต่อการกระทำเช่นนั้น จะมีความรู้สึก ในลักษณะที่ ต้องการปรารถนา เกี่ยวข้องผูกพันกัน ในด้านความ รู้สึกที่เกี่ยวข้องกับราคะ ซึ่งถ้าหากว่าเดินหน้าต่อไปแล้วก็ผิด ศีลธรรมหรือไม่ และการตรวจสอบอย่างนี้ในชั้นที่ประณีตขึ้นไป แต่ก็ไม่ต้องเอาประณีตขนาดนั้นคือชั้นประณีตจริงๆแล้ว แม้แต่ความคิดฝันความปรารถนา ตั้งใจกระทำความดี ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นเทพบุตรเป็นเทพธิดา มีบริวารมากมีทรัพย์สมบัติมากมีวิมานใหญ่โต ก็ที่จริงก็เป็นอาการของราคะเป็นอาการของโลภะ เพราะการตรวจสอบจึงตรวจสอบหลายชั้น แต่ชั้นนี้ในชั้นศีลธรรมก็ไม่ผิดศีลธรรม แต่ว่าในชั้นของ การบำเพ็ญกรรมฐานแสดงว่ายังมีกามฉันท์อยู่สมาธิก็เกิดไม่ได้ หรือว่าเรื่องของ ทุจริตทางวาจาที่ออกมาในรูปของการพูดเท็จเป็นต้นก็เป็นเช่นเดียวกัน ลักษณะการพูดเท็จนั้น เอาก็จริงแล้วไม่ใช่เรื่องที่ปฏิบัติได้ง่ายๆ บางครั้งบางคราว เราอาจจะไม่พูดเท็จด้วยตนเอง แต่ว่าส่งเสริมสนับสนุนให้คนอื่นเขาพูด หรือบางครั้งเราอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นการ โกหก จนมีคนโทรศัพท์มาที่บ้าน ตัวเองไม่ต้องการรับโทรศัพท์ก็บอกคนใช้บอกก็บอกบอกว่าฉันไม่อยู่ ก็นี้ก็แสดงว่ายังยินดีในการโกหก แล้วก็พอใจชอบใจกับการโกหกเหล่านั้น ที่จริงตนเองก็โกหกด้วย ซึ่งก็หมายความว่า ผลในการปฏิบัติ ยังจะต้องใช้ความเพียรพยายามต่อไป ในข้ออื่นก็พึงตรวจสอบโดยทำนองนั้น การตรวจสอบเป็นแว่นส่องใจเป็นธรรมะส่องใจ จำเป็นจะต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องตรวจสอบและขจัดการทนุถนอมตัวเองการเชิดชูตัวเองความหลงตัวเอง ซึ่งก็มีอยู่มาก ตามปกติคนเราก็เป็นอย่างนั้น จะมีลักษณะหลงตัวเอง อย่างที่เราพูดกันแม้ในโครงโลกนิตที่ว่าโทษท่านผู้อื่นเพียงเมล็ดงาปองจิฉินนินทาขอนเว้น โทษตนเท่าภูผาหนักยิ่งป้องปิดคิดซ่อนเร้นเรื่องร้ายหายสูญ เป็นการแสดงเห็นถึงว่านั่นคือการทนุถนอมตัวเอง ปกป้องคุ้มครองตัวเองหลงตัวเองแล้วกลายเป็นความเห็นแก่ตัว เพราะการที่จะตรวจสอบใจตัวเองได้ แต่ต้องกำจัดความรู้สึกเหล่านี้ออกไป ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก เพราะในพฤติกรรมทั้งหลายเช่นพวกอคติต่างๆเนี่ย เป็นการแสดงถึงถูกหักเหออกไปด้วยอำนาจของกิเลส บางครั้งอาจจะเป็นความคิดเข้าข้าง หรือความคิดในทางทำลาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาการของอคติที่มันเกิดขึ้นได้ทั้งสามระดับคือทางกายก็ได้ทางวาจาก็ได้และทางใจก็ได้ เมื่อตรวจสอบเหล่านี้ก็ตั้งปัญหาต่อไปเพราะในข้อสุดท้ายนั้นในโครงสร้างเต็มรูปคือโครงสร้างของพระอริยเจ้าเนี่ย เรียกกัตตญาณคือรู้ว่าได้ละแล้ว และสมุทัยที่ควรละนั้นตนได้ละแล้ว ก็ต้องดูมีการตรวจสอบมาโดยลำดับว่าได้ละแล้วบ้างหรือยัง อย่างน้อยก็ลดมาบ้างไหม แต่ส่วนการละการดับไปเลยนั้น ที่จริงการดับบางชั้นบางระดับที่หยาบหยาบมันก็ดับกันมาได้ แต่ก็ดูว่าได้มีการละการดับลงไปบ้างไหม อยู่ในจุดที่ควรแก่การภาคภูมิใจ ที่รู้สึกว่าคุ้มค่า เวลาของชีวิตที่ใช้ไป ได้เกิดประโยชน์ ในด้านสร้างสรรค์พัฒนาจิตใจเสริมสร้างความสงบให้แก่จิตใจ เป็นปฏิปทาเป็นบันไดที่จะ สร้างภพสร้างชาติของตนให้มีความประณีตยิ่งขึ้น การตรวจสอบเหล่านี้จึงเป็นการตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอ ถ้าจะถามว่าแนวเหล่านี้ แนวที่มอง ดูสมุทัยสัจ ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตนนั้น พระเจ้าทรงแสดงไว้หลายแนวหลายวิธีแล้วก็หลายโวหาร แต่ว่าจุดมุ่งหมายก็คือหนึ่งต้องมองเห็น ความจริงโดยสภาพของกิเลสเหล่านั้นว่าเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ชั้นที่สองก็มองเห็นโทษ ของกิเลสเหล่านั้นแต่ละข้อ ตามความหนักความเบาเช่นกิเลสสายโลภะมีโทษน้อยแต่ว่าคลายไปได้ช้า กิเลสสายโทสะมีโทษมาก แล้วก็คลายได้เร็ว สายโมหะนั้นมีโทษมากด้วยแล้วก็คลายได้ช้าด้วย แล้วก็มองเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องละ แล้วก็ดูว่าได้ละไปได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร แต่เป็นเรื่องที่จะต้องมองตลอดไปและพยายามตลอดไปเพราะนั่นคือจุดมุ่งหมายของ ผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมะ ตามปฏิปทาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อจากนี้ไป ก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป